สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งครับแล้ววันนี้เหมือนเคยนะครับพบกับผมเการัตพร้อมกับหนังสนุกๆที่เลือกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นหนังที่ชื่อเรื่องว่า Vourdalak ครับเมื่อขุนนางฝรั่งเศสถูกปล้นระหว่างทางในชนบทอันมืดมิดและลึกล้ำของยุโรปเขาจึงไปขอความช่วยเหลือจากบ้านหลังหนึ่งซึ่งต่อมาทุกคนเริ่มกลายเป็นผีดูดเลือดที่เรียกว่า Vourdalak นอกจากเขาต้องพยายามช่วยตัวเองแล้วก็ยังต้องพยายามช่วยพาหญิงสาวที่ตกหลุมรักออกมาจากที่นั่นโดยเนื้อหาจะเป็นยังไงนะครับติดตามชมกันได้เลยครับและก่อนที่จะไปชมไปฟังครับขอเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยการเข้าไปกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ เรื่องราวเกิดขึ้นในยุโรปตะวันออกในศตวรรษที่ 18 ชักทูตฝรั่งเศสได้ไปที่บ้านหลังหนึ่งที่อยู่ในป่าเพื่อขอความช่วยเหลือเพราะถูกพวกเติร์กปล้นจนไม่เหลือม้าและเสบียงส่วนทหารองครักษ์ก็ถูกฆ่าตายจนหมดแต่ชายที่อยู่ในบ้านก็ปฏิเสธที่จะช่วยเพราะรู้สึกไม่ไว้ใจเขาเช่นเดียวกันแต่ก็ได้แนะนำให้ชักมุ่งหน้าไปทางตะวันตกและเจอกับบ้านของชายที่ชื่อว่ากอชาซึ่งเขาจะช่วยหาเสบียงและม้าให้ชักจึงเริ่มออกเดินทางโดยไม่หยุดในขณะที่ใกล้จะถึงก็ได้เจอกับผู้หญิงที่มีท่าทางแปลกๆคนหนึ่งร้องเพลงเต้นรำอยู่ในป่าตามลำพังซึ่งเขาก็รู้สึกชอบเธอขึ้นมาทันทีจึงคิดจะเข้าไปทักแต่ผู้หญิงคนนั้นกลับเดินหนีหายไปต่อมาชักก็เจอกับบางอย่างอยู่ในพุ่มไม้ด้วยความที่รู้สึกกลัวเขาจึงเตรียมชักดาบพร้อมต่อสู้แต่ก็พบว่าเป็นเพียงหมาเท่านั้นเมื่อเขาเดินตามมันไปก็พบว่าเจ้าของของมันเป็นชายคนหนึ่งที่แต่งตัวแปลกๆเหมือนกับผู้หญิงเมื่อเขาเห็นชักก็ชักมีดออกมาจ่อพร้อมจะฆ่าทันทีชักจึงแนะนำตัวพร้อมกับบอกว่าตัวเองเป็นทูตฝรั่งเศสที่ถูกปล้นและกำลังจะไปที่บ้านของเกอร์ชาเพื่อขอความช่วยเหลือชายคนนั้นจึงพาเขาไปซึ่งชักก็ได้แอบเก็บต่างหูของชายคนนั้นตอนที่ทำตกเอาไปด้วยซึ่งระหว่างทางชักยังได้เจอร่องรอยการปล้นของพวกเติร์กและหลุมศพของชาวบ้านจำนวนมากเมื่อเขาไปถึงที่นั่นก็พบว่าที่บ้านยังมีทั้งเด็กและผู้หญิงรวมไปถึงผู้หญิงที่ร้องเพลงเต้นรำอยู่ในป่าซึ่งชักก็พยายามจะแนะนำตัวทักทายแต่เธอก็ยังทำเฉยเมยจากนั้นเยเกอร์ลูกชายคนโตของเกอร์ชาก็กลับมาถึงบ้านเมื่อรู้ว่าชักเป็นทูตฝรั่งเศสมาขอความช่วยเหลือเขาจึงแนะนำคนอื่นๆให้รู้จักโดยเมียของเขาที่มีชื่อว่าอันจาลูกชายชื่อว่าวลาดส่วนผู้ชายที่แต่งตัวแปลกๆเป็นน้องชายคนเล็กชื่อว่าปีออเตอร์ส่วนผู้หญิงที่ชักแอบชอบเป็นน้องสาวคนรองชื่อว่าสเตนกาซึ่งเยเกอร์ก็ยินดีจะช่วยเหลือและยังรับปากว่าจะหาม้ามาให้โดยเร็วเพราะม้าในคอกของเขาถูกปล้นไปหมดเยเกอร์ยังเล่าต่อว่าในช่วง1 เดือนที่ผ่านมาเขากับชาวบ้านที่เหลือได้ออกตามล่าพวกเติร์กที่ชอบออกมาปล้นชาวบ้านจนหมดตัวถึงแม้จะฆ่าพวกมันได้เป็นจำนวนมากก็น่าเสียดายที่อาลีเบกหัวหน้าของพวกมันหนีไปได้จากนั้นเยเกอร์จึงไปตามกอซาพ่อของเขามาเจอชักแต่ก็ไม่เจอจึงถามทุกคนว่าพ่อหายไปไหน ซึ่งก็ได้คำตอบว่าเขาไม่อยากถูกตราหน้าว่าเป็นพวกขี้ขลาดจึงออกไปพร้อมกับปืนคาบศิลาเพื่อล่าพวกเติร์กและได้สั่งว่าหากอีก6วันไม่กลับมาก็แสดงว่าได้ตายไปแล้วซึ่งจะครบ6วันตอน6โมงเย็นวันนี้หากกลับมาหลังจากนั้นเขาก็จะไม่ใช่พ่อของทุกคนอีกต่อไปเพราะจะกลายเป็นผีดูดเลือดบูดาแล็กซ์จึงห้ามให้เขาเข้าบ้านอย่างเด็ดขาดซึ่งเยเกอร์ก็ไม่เชื่อและมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระและสั่งให้ทุกคนเตรียมอาหารมื้อเย็นให้พร้อมเพื่อต้อนรับเกอร์ชากลับบ้านและสั่งปีออเตอร์ให้เลิกแต่งตัวบ้าๆเหมือนผู้หญิงได้แล้วชักได้ไปถามอันจาว่าทำไมสเตนกาดูเฉยเมยและไม่ค่อยเป็นมิตรอันจาจึงบอกว่ามันเป็นนิสัยที่เป็นจุดด้อยของเธอและเล่าว่าสเตนกาเคยตกหลุมรักคนเร่ร่อนเมื่อข่าวนี้รู้ถึงชาวบ้านก็ทำให้ผู้ชายพากันรังเกียจและไม่อยากแต่งงานกับเธอสเตนกาจึงไม่สามารถออกเรือนไปอยู่ที่อื่นได้ทำให้ต้องติดอยู่ที่นี่ทำให้เธอชอบเพ้อฝันและอธิษฐานบ่นพึมพำแปลกๆเหมือนคนบ้าชักจึงไปชวนสเตนกาคุยแต่สเตนกาก็ยังเฉยเมยทั้งที่เขาคุกเข่าขอความรักชักจึงลองเปลี่ยนตัวเองจากผู้ชายสุภาพอ่อนโยนกลายเป็นคนแข็งกร้าวเพื่อพยายามจะล่อลวงเธอไปทำไม่ดีไม่ร้ายแต่สเตนกาก็รู้ทันจึงออกอุบายว่าให้ตามไปดูเธออาบน้ำเมื่อชักตามไปจึงรู้ว่าถูกหลอกเพราะเขาเกือบจะตกหน้าผาตายขณะเดินกลับบ้านชักได้กางแผนที่ยุโรปให้สเตนกาดูแล้วบอกว่าฝรั่งเศสบ้านเขาอยู่ไหนและตอนนี้อยู่ที่ไหนซึ่งสเตนกาก็รู้สึกสนใจเป็นอย่างมากเพราะเธอฝันว่าสักวันจะไปจากที่นี่เพื่อใช้ชีวิตด้วยการออกไปท่องโลกจากนั้นเธอก็เล่าเรื่องความรักกับชายเร่ร่อนให้ฟังว่าตอนแรกได้วางแผนจะหนีไปอยู่ไกลๆด้วยกันแต่พอถึงวันเดินทางขณะที่เขาไปรอที่นัดหมายก็มีคนมาเจอแล้วฆ่าเขาเย็นวันนั้นขณะที่กำลังทานอาหารกันอยู่เสียงระฆังที่เป็นสัญญาณบอกว่าเวลา6โมงก็ดังขึ้นนั่นหมายความว่ากอซาได้ตายไปแล้วหากกลับมาเขาจะกลายเป็นผีดูดเลือดบูดาแล็กซ์จะมีแต่เพียงเยเกอร์เท่านั้นที่ไม่คิดว่ากอซาตายหรือจะกลายเป็นผีดูดเลือดจู่ๆพวกเขาก็เห็นใครบางคนอยู่ที่ชายป่าใกล้ๆบ้านเมื่อไปดูก็พบว่าเป็นกอชานอนอยู่โดยมีผ้าคลุมทั้งใบหน้าและร่างกายเยเกอร์จึงอุ้มกลับมาที่โต๊ะอาหารโดยที่ไม่ฟังเสียงคัดค้านของสเตนกานอกจากนี้ทุกคนก็สังเกตเห็นว่ามือของกอซาแห้งแทบจะเหลือเป็นโครงกระดูกจากนั้นกอซาก็ได้สั่งให้ปีออเตอร์ยิงหมาทิ้งเพราะว่ามันส่งเสียงเห่าจนเขาปวดหัวซึ่งปีออเตอร์ก็ต้องทำตามเพราะขัดไม่ได้ถึงแม้จะรู้สึกเสียใจและเจ็บแค้นเป็นอย่างมากก็ตามจากนั้นกอซาก็เอาหัวของอาลีเบกหัวหน้าของพวกเติร์กมาวางไว้บนโต๊ะเพื่อโชว์ให้เห็นว่าเขาจัดการได้สำเร็จจากนั้นก็ถอดผ้าคลุมหน้าออกซึ่งก็เหลือแต่กะโหลกขาวซีดเผือดราวกับปีศาจทำให้วลาดหัวเราะออกมาด้วยความตลกตามประสาเด็กซึ่งกอซาก็เล่นด้วยแต่อันจาที่รู้สึกกลัวจึงรีบพาลูกชายกลับเข้าบ้านเยเกอร์ได้แนะนำกอซาให้รู้จักกับชักซึ่งเขาก็พูดต้อนรับอย่างเป็นมิตรแล้วสั่งให้เยเกอร์อุ้มเขาไปบนห้องเพราะอยากนอนพักชักที่เห็นปีออเตอร์กำลังฝังหมาอยู่จึงเข้าไปพูดปลอบใจแล้วคืนต่างหูที่เขาเก็บได้คืนให้ จากนั้นชักก็เอากล้องไปแอบส่องดูสเตนกาที่อยู่ในห้องนอน ซึ่งเธอก็ดูเหมือนจะรู้ตัวจึงรีบปิดผ้าม่าน ในคืนนั้นชักฝันร้ายโดยฝันว่ากอซามานอนอยู่ข้างๆ แล้วได้ปีนกลับเข้าห้องทางหน้าต่าง เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อชักตื่นขึ้นมา ก็เจอสเตนกามานั่งดูแผนที่อยู่ในห้อง เขาจึงถามว่าเธอเข้ามาทำไม เธอบอกว่าเยเกอร์ให้มาตาม เมื่อไปถึงเยเกอร์ก็บอกว่ากอซาได้หายตัวไปแล้ว ทั้งๆที่เขานอนเฝ้าอยู่ทั้งคืน เยเกอร์จึงรีบออกไปตามหา ดังนั้นชักก็ต้องรอมาอีกหน่อย เมื่อกลับลงมาชั้นล่าง อันจาก็พยายามจะบอกเยเกอร์ว่าวลาดไม่สบาย แต่เยเกอร์กลับไม่สนใจ เพราะต้องการออกไปตามหาพ่อ ทำให้อันจาไม่พอใจเป็นอย่างมาก ชักจึงเข้าไปปลอบใจแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น อันจาจึงเล่าว่าเมื่อคืนเธอฝันร้ายโดยฝันเห็นกอซาเข้ามาทำร้ายวลาด เมื่อตื่นขึ้นมาวลาดก็ไม่สบาย ซึ่งเธอเชื่อว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากกอซาที่สาปวลาดไว้ ซึ่งชักก็บอกว่าเขาก็ฝันเห็นกอซาเหมือนกัน สเตนกาจึงชวนปีออเตอร์กับชักไปในป่า เพื่อหาของเอาไว้สู้กับพ่อที่กลายเป็นผีดูดเลือด ซึ่งมักจะโปรดปรานการดูดเลือดของคนใกล้ชิดในครอบครัวมากเป็นพิเศษ และเมื่อทุกคนกลายเป็นผีดูดเลือด ก็จะทำให้ถูกกวาดล้างจนหมด เมื่อกลับไปที่บ้าน สเตนกากับปีออเตอร์ได้ช่วยกันทำพิธีไล่คำสาปให้กับวลาด และขณะเดียวกันเยเกอร์ก็กลับมา และบอกว่าหากอซาจนทั่วแต่ก็ไม่เจอ และพอเห็นว่ากำลังทำพิธีกันอยู่ก็โวยวายใส่ปีออเตอร์ สเตนกาจึงบอกให้ทุกคนรู้ว่าพ่อได้กลายเป็นผีดูดเลือดไปแล้ว มีแต่เยเกอร์เท่านั้นที่ยังรักและเคารพแบบไม่ลืมหูลืมตา ในคืนนั้นชักที่ฝันว่ามีเสียงเรียกหาวลาดดังมาจากในป่า เมื่อสะดุ้งตื่นขึ้นมาจึงออกไปดูข้างนอก แล้วก็พบว่าวลาดกำลังเดินละเมอเข้าไปในป่า เขาจึงรีบตามเข้าไปและพยายามเรียกให้ตื่น จากนั้นกอซาก็ปรากฏตัวออกมา และจับชักเหวี่ยงไปกระแทกต้นไม้จนหมดสติ ก่อนที่จะจับวลาดไปดูดเลือด เช้าวันต่อมาชักฟื้นขึ้นมาในป่า จึงรีบวิ่งกลับไปที่บ้าน ซึ่งก็พบว่าวลาดได้ตายแล้ว โดยที่อันจาได้แต่ร้องไห้คร่ำครวญเหมือนคนเสียสติ ในพิธีศพปีออเตอร์กับเซนกาได้ขอให้เยเกอร์ใช้ไม้แหลมปักหน้าอกวลาดก่อนจะฝังเพื่อป้องกันไม่ให้ฟื้นขึ้นมาแล้วกลายเป็นผีดูดเลือด แต่กอซาก็เข้ามาขัดจังหวะ พร้อมกับต่อว่าทุกคนที่พยายามจะแทงหน้าอกวลาด ซึ่งเยเกอร์ก็น้อมรับคำสั่งสอนของพ่อเหมือนอย่างเคย ปีออเตอร์จึงบอกให้กอซาพูดคำอธิษฐานให้กับศพ หากไม่ยอมทำตามแสดงว่านี่ไม่ใช่พ่อตัวจริง ซึ่งกอซาก็ไม่ยอมทำ เซนกาจึงบอกให้ปีออเตอร์เก็บเอาไม้แหลมที่ซ่อนไว้ข้างหลังรีบแทง แต่ปีออเตอร์ก็ไม่มีความกล้ามากพอ เขาจึงวิ่งหนีไป จากนั้นกอซาก็ทำให้สเตนกาแทง เมื่อเห็นว่าเธอไม่กล้า กอซาจึงบอกว่าเขาคือคนที่ฆ่าชายเล่ร่อนที่เป็นคนรักของเธอ เมื่อกลับเข้ามาในบ้าน กอซาได้บังคับให้ชักกับสเตนกาเต้นรำให้ดู จากนั้นปีออเตอร์ก็โผล่เข้ามาพร้อมกับของสำรับปราบผีดูดเลือดเต็มตัว ซึ่งกอซาก็รู้สึกหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด จึงหยิบเอาปืนยิงเข้าที่หัวของปีออเตอร์ และสั่งให้เอาศพไปฝังไว้ใกล้ๆกับหลุมศพหมา ส่วนเมเยอร์ก็โทษชักว่าเป็นตัวซวย เพราะตั้งแต่เข้ามาที่นี่ทั้งลูกและน้องชายก็ตาย ก่อนที่จะทำร้ายชักและเอามัดไว้ โดยบอกว่าพรุ่งนี้เมื่อได้ม้ามาให้รีบกลับไป แล้วอย่าได้กลับมาที่นี่อีกเด็ดขาด ไม่งั้นเขาจะฆ่าให้ตาย ในคืนนั้นชักเห็นวลัสออกมาจากหลุม แล้วก็เรียกหาแม่ อันวาจึงออกมาหา ชักจึงตะโกนเตือนให้หนีไปเพราะว่านั่นไม่ใช่วลาสอีกแล้ว แต่อันจาก็ฟังไม่รู้เรื่อง ซึ่งเธอก็รู้ดีว่าวลาสกลายเป็นผีดูดเลือดไปแล้ว แต่ก็เข้าไปกอดด้วยความรัก นั่นทำให้เธอถูกวลาสกัดและดูดเลือดไป จากนั้นสเตนกาก็มาหาชักเพื่อลาโดยบอกว่าเธอจะปลิดชีวิตตัวเอง เพราะปีออเตอร์น้องชายเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เธออยากมีชีวิตอยู่ เมื่อเขาจากไป เธอก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ไปทำไม ชักจึงพยายามพูดห้ามและบอกว่าจะพาเธอไปอยู่ฝรั่งเศสด้วยกัน แต่สเตนกาก็บอกว่าหากได้ม้าก็ให้รีบไปซะ ในเช้าวันรุ่งขึ้นเมเยอร์มาปล่อยตัว พร้อมกับเอาม้ามาให้ ชักจึงรีบไปตามหาสเตนกาจนทั่ว แต่เขาก็หาไม่เจอ จึงตัดสินใจกลับไปที่บ้าน เมื่อเขาได้ยินเสียงเธอร้องเพลงดังออกมาจากห้องนอน เขาจึงแอบปีนหน้าต่างเข้าไปหา แล้วก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้หนีไปด้วยกัน แต่สเตนกากลับลุกใส่ เพื่อจะให้ชักมีอะไรด้วย และขณะที่มีอะไรกัน ชักก็พบว่าคนที่มีอะไรด้วยนั้นกลับกลายเป็นกอซา ที่ได้กัดและดูดเลือดของเขา ชักจึงชักไม้แหลมออกมา และเสียบหน้าอกกอซาติดไว้กับเตียง เมื่อลงไปด้านล่างเขาก็ได้ไปเจอกับเยเกอร์ อันวา วลาด ปีออเตอร์ ซึ่งหมาทั้งหมดก็กลายเป็นผีดูดเลือด ชักจึงกลับขึ้นไปที่ห้องนอน เพื่อจะปีนหน้าต่างลงไป แต่พอเห็นกอซายังไม่ตาย เขาจึงใช้ไฟเผาจุดจนลุกลามไหม้บ้านทั้งหลัง จากนั้นก็ขี่ม้าออกตามหาสเตนกาอีกครั้ง จนเกือบจะรุ่งสาง เขาก็พบเธอว่ายืนอยู่ที่หน้าผา ชักจึงเกลี้ยกล่อมไม่ให้เธอกระโดดลงไป โดยบอกว่าตอนนี้เธอจะเป็นอิสระแล้ว และควรออกไปใช้ชีวิตท่องโลกตามความฝันที่ต้องการ พร้อมกับมอบแผนที่กับม้าให้ จากนั้นเขาก็กระโดดลงจากหน้าผาเพื่อปลิดชีวิตตัวเอง เพราะเขาไม่อยากจะกลายร่างเป็นผีดูดเลือด สเตนกาจึงขี่ม้าออกไป พร้อมกับเคี้ยวผ้าห่อศพ ต่อมาดัชเชสหนุ่มชาวฝรั่งเศสก็รับเธอไว้เป็นสาวใช้ ซึ่งต่อมาพวกเขาก็รักกัน แล้วหนังก็จบลงครับ โอ้โห เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ หนังเรื่องนี้นะครับมีความน่าสนใจกับบรรยากาศของยุโรปโบราณนะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเชื่อได้นะครับว่าผีดูดเลือดเนี่ยมันมีตั้งแต่โบราณโบราณ แล้วก็พวกนี้ไม่ตายเป็นอมตะด้วยนะครับ ระหว่างที่ดูไปก็เอาใจช่วยชักกับสเตนกาครับว่าหนังจะจบลงยังไงแล้วก็ความสัมพันธ์ของพวกเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ในตอนท้ายๆครับที่คิดว่ายังไงก็จะต้องชนะผีดูดเลือดอยู่แล้วนะครับ ก็กลับจะคิดไม่ถึงเลยครับว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนชีวิตกันก็คือชักเสียชีวิตแล้วก็สเตนการอดชีวิตเพื่อไปมีชีวิตใหม่ตามที่เธอต้องการและฝันไว้ครับสำหรับเพื่อนๆที่ชมหนังเรื่องนี้แล้วนะครับชอบไม่ชอบมีความรู้สึกยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็อยากจะขอเพื่อนๆนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ด้วยการเข้าไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับมีหนังเรื่องไหนที่อยากจะให้เราเลือกมาเล่าก็สามารถแนะนำได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเก่ารัตต้องลาไปแล้วครับพบกันใหม่กับหนังสนุกๆในตอนต่อๆไปครับสวัสดีครับ